การจัดอันดับ วันจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมพลประเภทลำดับสุดท้ายจะไม่ต้องถูกปัดเศษออกมา และเมื่อประดับยศนายพลเมื่อค่าสอบ ผ่านและได้จัดอันดับเป็นชั้นต่อ จะได้มีโอกาสประดับยศพลเอก โดย ถ้า บรรจุในช่วงมีอายุมากคือสามสิบหรือสามสิบสองจะมีอายุในการครองยศพลเอก ระยะสั้นๆแต่อย่างน้อยก็ชั้นยศละสองปีในขณะที่ผู้สอบเอ็นทาน ห้าชั้นยศนั้นสามห้าสิบห้านักเอกอีกห้ายี่สิบนักเอกพิเศษอีก หกเป็นยี่สิบหกพันเอกพิเศษนั้น อีกรวมเป็นยี่สิบหกปีจะจบยี่สิบจะเป็นสี่สิบหกจะเหลืออีกสิบสี่ปี ต้องติดพลตรีพลโทพลเอกของยศชั้นยศละห้าปีห้าปีและสี่ปีส่วนโรงเรียนเตรียมทหารนั้น อาจจะติด พันเอกพิเศษเพียงสองปีหรือสี่ปีและประดับยศ ของยศชั้นยศนายพลพลตรีพลโทพลเอกชั้นยศละสองปีเป็นอย่างน้อย นั่นคือหลักสูตรนักการ โรงเรียนนายสิบของโรงเรียนจ่าโรงเรียนจ่าอากาศโรงเรียนพลตำรวจและไปหลักสูตรลูกจ้างของโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ต่อไปจะเป็นหลักสูตรของข้าราชการทหารที่มียศ โดยจัดอันดับกันวันจบการศึกษา โดยประเภทสมัครต่อนั้นไม่ให้จัดอันดับกอไก่จะต้องเป็น ข้าราชการ อัตราในทหารสัญญาบัตรชั้นขอ จะได้จัดอันดับเฉพาะกลุ่มที่สอบเอ็นทรานเข้า ซึ่งมีคะแนนบวกให้กับนักเรียนนายร้อยนักเรียนนายเรือนักเรียนนายอากาศนักเรียนนายร้อยตำรวจที่จบชั้นปีที่ห้าแล้ว คือบวกห้า และสิทธิในการเอ็นทรานยืดระยะเวลาให้เอ็นทรานได้ถึงอายุสามสิบ นักศึกษาวิทยาทหารบวกสองบวกสามบวกสี่และอายุการเอ็นทรานเอ็นทรานได้ถึงอายุยี่สิบห้าปี คนทั่วไปเอ็นทรานได้ถึงอายุยี่สิบ ถ้ามาสำรองอัตราไว้ จะไม่มีสิทธิสมัครต่อ และสอบเอ็นทรานไม่ได้จะต้องไปที่ หลักสูตรนักการ ภารโรง กรมทหารต่างๆตัวอย่าง ในพลอายุห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบนั้นสิบรุ่นจำนวนสองร้อยห้าสิบอัตราอย่างนี้คือจังหวัดตามแนวชายแดน ยี่สิบจังหวัด จัง มณฑลทหาร มณฑลทหารอีกสี่สิบมณฑลเป็นหกสิบกรมหกสิบกองพล แม่ทัพภาคสิบกรมเจ็ดสิบ กรมทหารต่างๆกรมราชกรมทหารช่างทหารม้าทหารปืนใหญ่ กรมทหารราบทหารม้าทหารช่างทหารปืนใหญ่ทหารเสนารักษ์กรมการเงินกรมกำลังพลอย่างนี้อีกยี่สิบกรม รวมเป็นเก้าสิบกรมกรมละสามอัตรา รวมทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดสิบอัตรา กองบัญชาการทหารสูงสุดด้วยก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าอัตรา หรืออาจไม่ถึงยังมีอัตราพลตรีที่ เอามาทำแทนได้ในกองทัพบกอีก ก็คือเหล่าละยี่สิบห้าอัตราในแต่ละปีแต่ละรุ่นปี ที่ได้รับยศชั้นกในกองทัพบกสิบรุ่นสองร้อยห้าสิบอัตรา หรืออัตรา ชั้นกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งเก้าหนึ่งเมืองเจ็ดสิบห้าจังหวัดอัตราพลตำรวจตรี จำนวนสามรุ่นคือ เจ็ดสิบห้าอัตรารุ่นละยี่สิบห้าอัตรา ดังนี้ หรือเช่น แพทย์ ที่รับไว้ห้าร้อยอัตราจะได้เป็นแพทย์สี่สิบเก้าอัตราพยาบาลสี่ร้อยห้าสิบอัตราจะอันดับการปรับเปลี่ยนลงมาเกณฑ์เฉลี่ยหกไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เหมือนกัน เช่นเจ็ดหกสี่สองห้าร้อยอำเภอห้าสี่ยี่สิบสองพันคนสี่สิบรุ่น รุ่นละห้าสิบจะได้สองพันอัตราพอดี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เทียบได้กับนายพลคือผอ.ประจำโรงพยาบาลต่างๆในอำเภอ ประมาณห้าร้อยโรงพยาบาล นั่นคือสิบรุ่นเหมือนกันรุ่นละห้าสิบสิบรุ่นก็ห้าร้อย ทั้งนี้ข้าราชการ นักเรียนโควต้าข้าราชการทั้งหมดจะต้องศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยที่โรงเรียนทวนทหารเรือเพียงแห่งเดียว และผู้ที่สอบเอนทรานซ์ไม่ติดที่ปรับเศษประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องไปเป็น นักการภารโรงและลูกจ้างให้กับส่วนราชการ โดยไปลงชื่อและรวมสังกัดกันที่ทบวงมหาวิทยาลัยในวันที่เพื่อนๆมีการสอบเอนทรานซ์ทั้งนี้ก็ต้องมีหน่วยกิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า หน่วยกิตจำนวนหน่วยกิตนั้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า หน่วยกิต เช่น ลง ลงไว้ เกณฑ์บังคับวิชาบังคับหกคณะวิชาเลือกสองคณะแต่สอบผ่านเพียงสามคณะ ได้สามสิบหกหน่วยกิตจะไม่มีสิทธิ์เป็นทาง แต่ถ้าจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นข้าราชการคือเป็นนักการภารโรงและลูกจ้างได้โดยไปลงชื่อที่ ทบวงมหาวิทยาลัยในวันที่สอบเป็นทางวันจบการศึกษา เทียบเท่าปริญญาเอก สำหรับข้าราชการชั้น ปริญญาหรือชั้นป ถ้าจบศึกษาในขณะที่ เป็นนักเรียนโควต้าอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนั้นจะได้วุฒิเป็น วิชาชีพสายอาชีพปวส หรืออนุปริญญาเทียบเท่าปริญญาเอกมีหน่วยกิตเกรดวัดผลก นั้นการขอทุนศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยจะ ครั้งแรกนั้นจะใช้ ชื่อวุฒิการศึกษาว่าปริญญาตรีให้ระยะเวลาในการเรียนสี่ปีโดยเมื่อจบมาจะต้องมี เกรดและหน่วยกิต ไม่น้อยกว่าห้าคณะคือวันงานห้าวันราชการนั้นจะต้องไปโรงเรียน และต้องมีกิจกรรมหรือประเมินอีกหนึ่งคณะ หรือวัดผลก็ได้อีกหนึ่งคณะให้เป็นหกคณะ โดยเป็นปริญญาเอกในวุฒิการศึกษานั้นเป็นหน่วยกิต ชื่อวุฒิการศึกษาเป็นปริญญาตรีนั้นอีกห้าคณะ กระทรวงละหนึ่งทุนต่อปีที่จะเปิดอัตราให้ขอทุนกระทรวงกลาโหมก็เช่นกัน โดยกองทัพเรือนั้น สามปีหนึ่งทุนกองทัพบกก็สามปีหนึ่งทุนกองทัพอากาศก็สามปีหนึ่งทุน ส่วนผู้ที่ สอบเทียบเข้าไปเป็นเด็กนอกโควต้ามาก่อนนั้น จะ รับเข้าในอัตราของลูกจ้าง โดยจะต้องมีหน่วยกิตมาน้อยกว่ายี่สิบห้าหน่วยกิต แต่ไม่ต้องเป็นภารโรงโดยภารโรงนั้นจะบรรจุให้แล้วจากเด็กโควต้า ที่สอบเอ็นทรานซ์ไม่ติดหรือ สอบผ่านมาเพียงผ่านเกณฑ์ยี่สิบห้าหน่วยกิต และจบมาไม่ถึงหกคณะ เป็นการเทียบเท่า ดังนั้นนักเรียนที่ เรียนในชั้นชั้นประถมศึกษานั้นจะต้องวัดผลให้ได้เปอร์เซ็นต์ สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะมีสิทธิ์ สอบ เข้าเป็นนักเรียนโควต้าในชั้น มัธยมศึกษาปีที่สี่ ดังนี้ในโรงเรียนชุมชนทหารเรือนั้นเกณฑ์จบจะต้องไม่ต่ำกว่าห้าคณะไม่เหมือนกับกระทรวงอื่นๆ บางคนลงสิบคณะสอบผ่านเกณฑ์ได้แปดคณะการจัดอันดับ ดังนี้ก็ยังอาจได้ จนต่อ อย่าลืมว่าเกรดเฉลี่ยม หกไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า และ โรงเรียนเตรียมทหารนั้นไม่ได้สอนคน แต่จะทำสัญญาแล้วส่งกลับให้เรียนโรงเรียนเดิมของตนเองเมื่อจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วให้นำวุฒิมารายงานตัว หนึ่งจุดสองห้า ก็รับเข้าโรงเรียนนายร้อยได้และเป็นหลักสูตรภาคฤดูร้อนเพียง หนึ่งเทอมในตลอดระยะเวลาห้าปีนั้นไม่ต้องมาศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศหรือโรงเรียนนายร้อยตำรวจแต่อย่างใด ดังนี้ ผู้บังคับบัญชาในโรงเรียนเตรียมทหารจะมีชั้นยศเพียงร้อยเอก โรงเรียนนายเรือ พันตรี นาวาตรีนาวาอากาศตรี พันตำรวจตรี ในส่วนของโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายเรือโรงเรียนนายเรืออากาศและโรงเรียนนายร้อยตำรวจผู้บังคับบัญชาจะมีชั้นยศเพียง เทียบเท่าพันตรี ส่วนศูนย์ฝึกฐานใหม่คือจะรับสมัครทหารเกณฑ์ส่วนของ นักเรียนนายร้อยและนักเรียนนายเรืออากาศที่ ทำเรื่องขอผ่อนผันเอาไว้ จะได้สมัครต่อ ปีละสองร้อยเจ็ดสิบอัตราคือกองทัพบกหนึ่งร้อยห้าสิบอัตรากองทัพอากาศหนึ่งร้อยยี่สิบอัตรา จากนั้นปลดจากกองบัญชาการและรอบรรจุอายุสามสิบเอ็ด โดยจะต้องเข้าศึกษาอบรมในโรงเรียนชุมพลทหารเรือหลักสูตรหนึ่งปี และหลักสูตรสองปีสองส่วนนี้คือสมัครต่อได้ หลักสูตรหนึ่งปีนั้นเป็นหลักสูตรของลูกจ้างทุกกระทรวง จะต้องศึกษาต่อที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือ สำหรับครูจะศึกษา สองปีบ้างสามปีบ้างแล้วแต่คณะวิชาที่จะเลือก การเลือกเอกในมหาวิทยาลัยต่างๆในการสอบเอ็นทรานซ์นั้นจะใช้เวลาไปศึกษาปีละสิบวันเท่านั้นก่อนที่จะฝึกภาคทะเล การศึกษาโรงเรียนชุมพลทหารเรือจะต้องฝึกวิชาลาดตระเวน ระยะทางไกล sniper ด้วย อยู่เดือนตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือนนี้ ในช่วง ไม่ปิดภาคเรียน ที่กระโดดร่มจังหวัดนครสวรรค์และฝึกภาคทะเลกายการทะเลอีก หนึ่งเดือนยกกรมทหารบกอีกหนึ่งเดือนในแต่ละปีสองชั้นปี ทั้งสองชั้นปีจะต้องฝึกลาดตระเวน ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ นะดังนั้น สื่อที่นำคนที่อ้างว่า จบโรงเรียนร้อยโรงเรียนเรือหรือนาวีโรงเรียนเรือนั้นเป็นคือกรมเจ้าท่าสมนาคมแต่เข้าไปมียศสามดาวศาสตร์อยู่ในกองทัพ หรือในกรมตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องสอบถามให้ละเอียดถี่ถ้วนว่า สอบเป็นทหารเรียนศึกษาต่อในโรงเรียนทหารเรือหรือเปล่า รวมทั้งข้าราชการกระทรวงอื่นๆก็เช่นเดียวกันจะต้อง ศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือเพียงแห่งเดียวเท่านั้น โดยเกณฑ์จบนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่าห้าคณะและชั้นปนั้นเกรดเฉลี่ยม หกจะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ด้วย สำหรับการจัดชั้นเรียนชั้นประถมศึกษาปีหนึ่งปีที่สองนั้น จะมีการสอบและประเมินเพื่อคัดแยกนักเรียนแยกห้องให้ผู้ที่สอบได้สูงกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้คลาสชั้น เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามรวมกับ รุ่นพี่ที่สอบอยู่ระหว่าง ห้าสิบ ขึ้นไป ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจะเรียนกับรุ่นพี่ที่สอบผ่านเกณฑ์ห้าสิบแต่ไม่ถึงหกสิบห้า จะปรับชั้นเรียนให้ อย่าลืมว่าเทียบเท่านะหนังสือเรียนชั้น ที่จบจบกันปริญญาตรีนั้น ลงว่า ศึกษาปีที่สี่หรืออาหารพัฒนาการของโรงเรียนนายร้อยจะวงเล็บไว้ว่า อ่าและพัฒนาการชั้นศึกษาปีที่สี่หรือสอสี่หนึ่งของโรงเรียนนายร้อย จะลงไว้ว่า วงเล็บว่าชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในวุฒิการศึกษาปริญญาตรีวิชารัฐศาสตร์ของ นักเรียนนายร้อยจมรและนักเรียนนายร้อยตำรวจ หลักสูตรเทคโนโลยีการเรียนนั้นจะลงว่าอาหารและโภชนาการวงเล็บเป็นประถม คณะวิทยาศาสตร์วงเล็บอาหารและโภชนาการเป็นคณะวิทยาศาสตร์เป็นหลักสูตรปริญญาตรี ซึ่งคือป สี่ เทียบเท่าหรือถ้าเข้ามาเทียบเท่าป สี่ เนี่ยก็จบช้าสอบตกเรียนซ้ำชั้น สอบตกเรียนซ้ำชั้นเวลาจบไปจบการศึกษาปีที่หกและจบ มหาลัยได้วุฒิการศึกษาชั้นป สี่ จะใช้ชื่อชั้นเรียนว่า